สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวชีวิตการทำงานในกรุงเทพนะฮะว่า ในแต่ละวันนะพี่เสือก็ไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะครับ นะตื่นเช้าประมาณหกโมงกว่าๆนะฮะ นี่ก็ รีบนะฮะจัดเก็บที่นอนนะฮะ ให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะเสร็จแล้วก็เปิด หน้าต่างเอาไว้นะฮะเปิดม่านนะทุกคนเพื่อให้แดดส่องที่นอนนะฮะ ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ปึ๊บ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  เร็วนะฮะ อาบน้ำอ่านะฮะ แน่นอนนะครับผม ต้องใช้สบู่ TP Honey Soap สูตรน้ำผึ้งนั่นเองนะฮะ <laughs> เป็นคนอาบน้ำเร็วนะทุกคนนะฮะสองนาทีเสร็จแล้วนะแต่งตัวนะวันนี้วันอังคารนะฮะ พี่เสือก็ใส่เสื้อสีชมพูนะฮะ เป็นคนใส่เสื้อตามวันนะฮะเหมือนที่อยู่จำปาดงเลยนะฮะ ให้ไวให้ไวนะฮะ เดี๋ยว สายยุ่งเลยนะทุกคน จุบับปุ๊บบับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เร็วจริงๆนะทุกคนนะครับ กล้องก็เพิ่มความสปีดเล็กน้อยนะวิ่ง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 นะฮะกดลิฟต์กดลิฟต์ ระหว่างรอลิฟต์นะฮะก็ แอคอาร์ตนะฮะถ่ายรูปเล่นๆนะฮะ ตอนเช้าลิฟต์ก็จะรอนานหน่อยนะฮะทุกคนออกเดินทางไปทำงานนะฮะ ลงไปที่ชั้นหนึ่งนะฮะ ออกมาหน้าคอนโดก็วิ่งเลยนะทุกคนนะครับ นี่ฮะรถจอดอยู่นี่ไม่ได้เอาไปนะเพราะว่าเราจะ ไปขึ้นเรือนะทุกคนนะฮะ อ่านะฮะอ่ะไฟแดงข้ามข้ามวิ่ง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  อ่ะวิ่งไปท่าเรือนะทุกคนนะฮะ อันนี้ก็เดินแอ๊กแอ๊กหน่อยนะฮะ วิ่งต่อ อ้าวไม่ทันเรือทุกคนเรือเพิ่งออกไปนะฮะ โอ้ อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ ตอนเช้าเรือจะมาเร็วนะมาแล้วนะฮะทุกคน ประมาณสักไม่เกินสิบนาทีนะเรือก็จะมานะฮะ นั่งเรือไปลงที่ วันนี้พี่เสือไปลงที่สถานีอะไรนะท่าเรือ อโศกนะฮะท่าเรืออโศกนะฮะ ค่าโดยสารก็ยี่สิบบาท ใช้เวลาเดินทางประมาณสามสิบนาทีนะครับ ถึงแล้วนะฮะท่า อโศกนะฮะ จาก จากการนั่งเรือนะฮะก็ ขึ้นมานะครับบนบกนะฮะแถวนี้จะมีของกินเยอะมากเลยนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะช่วงนี้เทศกาลกินเจก็มีอาหารเจด้วยนะครับ ไป ต่อ เอ็ม อาร์ ที นะฮะรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ วิ่งอีกนะฮะทุกคนนะฮะทั้งเดินทั้งวิ่งนะฮะ ให้ไวเลยนะครับ ก็ ยี่เท่าไหร่นะสิบแปดบาทนะฮะ แค่หนึ่งสถานีนะฮะจาก สถานีเพชรบุรีนะครับไปลง สุขุมวิทนะฮะ รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะครับจะเป็นสุขุมวิทเนาะนะครับ เสร็จแล้วก็ รอไม่นานนะทุกคนประมาณ ห้านาทีนะฮะ มาแล้วนะฮะรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แค่สิบนาทีนะฮะจากสถานีเพชรบุรีนะฮะไปลงที่ สี่แยกอโศกคือสถานีสุขุมวิทนะฮะทุกคน แป๊บเดียวนะฮะ ก็ได้เวลาออกเดินทางต่อ จากใต้ดินนะก็โผล่ขึ้นไปบนดินเหมือนเดิมนะฮะ กึ่งเดินกึ่งวิ่งนะฮะ สไตล์พี่เสือนั่นเองนะฮะ วันนี้พี่เสือจะไปคุยงานกับลูกค้าที่ แถวอโศกนะฮะ ลูกค้านัดไว้ แปดโมงครึ่งนะฮะ งานของพี่เสือคือนำเสนออุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะที่ใช้ในโรงแรมนะฮะวันนี้ลูกค้านัดคุยที่ซอยสุขุมวิทสิบเก้านะครับผมซึ่งนะโรงแรมนั้นจะต้องเน้นที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็มี สาขาในต่างจังหวัดนะฮะเยอะๆหน่อยนะฮะจะได้คุ้มนะทุกคนนะครับ
ตอนนี้พี่เสือก็คุยงานเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่เสือจะต้องนั่งรถนะ บี ที เอส นะครับ ไปออฟฟิศที่ ถนนวิทยุนะทุกคน ทำธุระที่ออฟฟิศเสร็จก็จะไปทานข้าวกลางวันนะฮะ
นั่ง บีทีเอส
ไปด้วยกัน
นะฮะจากสถานีอโศก ไปลงที่สถานีเพลินจิตนะก็ ใช้เวลาประมาณสัก สิบกว่านาทีนะครับ สองสถานีนะฮะ แป๊บเดียวนะครับผม มาแล้วนะฮะ โอ้มุมนี้มองเห็นตึก สวยงามเนาะนะครับแล้วก็
มาแล้ว
รถไฟฟ้านะฮะเหมือนก็ลอยมานะฮะลอยมาตรงกลางตึก เป็นความสะดวกสบายนะของการเดินทางในกรุงเทพนั่นเองนะครับ เมื่อออกจาก สถานีเพลินจิตนะพี่เสือก็ นะเดินเอานะทุกคน นะเดินจากแยกเพลินจิตนะไปออฟฟิศ นะที่ถนนวิทยุนะฮะ ประมาณสิบนาทีนะฮะ แถวนี้จะมีตึกนะมีโรงแรมนะฮะ อาคารจะสูงๆนะฮะเยอะมากนะฮะแต่ว่า ตัวถนนวิทยุเองก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะฮะ ถึงแล้วนะฮะ All Season Place นะครับ ออฟฟิศพี่เสืออยู่ตึกตรงกลางนะฮะเป็นตึก ชื่อ ซี อาร์ ซี นะฮะ หลังจากคุยงานที่บนออฟฟิศเสร็จนะทุกคนพี่เสือก็จะ มาเดินเล่นนะแป๊บหนึ่งนะก่อนที่จะไป ทานข้าวที่ฟู้ดคอร์ทนะฮะ อยู่ที่ชั้นสามนะฮะ มาเร็วหน่อยนะเพราะว่าอยากจะถ่ายคลิปเนาะนะเดี๋ยวพอรอ พักเที่ยงเนี่ยนะครับเดี๋ยวคนจะเยอะนะฮะก็เลยลงมาก่อนสักประมาณสิบห้านาทีนะครับ ของกินเยอะมากนะฮะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ว่า ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะอย่างผลไม้นี่ก็ สามสิบบาทนะ อาหารเจก็มีนะครับ มาดูว่าวันนี้พี่เสือจะกินอะไรนะ จริงๆแล้วอยากกินเมนูเนี่ยนะฮะ คะน้าหมูกรอบนะน่าทานมากนะฮะแต่ว่า ก็แพงอยู่นะ แปดสิบห้านะฮะในที่สุดก็ตัดสินใจกินเมนูนี้นะฮะ <laughs> เจ Festival นะทุกคนนะครับ อร่อยหรือเปล่านะฮะมาดูกันนะครับ หกสิบบาทนะฮะที่นี่จะไม่รับเงินสดนะฮะใช้การสแกนจ่ายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะทุกคนไป ไปกินด้วยกันครับผม วิวที่ฟู้ดคอร์ทนะฮะสวยงามมากเลยนะครับ มองเห็นตึกระฟ้านะฮะแล้วก็โล่ง คือพี่เสือเนี่ยนะฮะไม่ได้บอก ที่ทำงานนะรวมถึง หลายๆคนนะที่ ทำงานกับเรานะฮะหรือแม้แต่เพื่อนบางคนนะครับ ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นะทุกคนเพราะว่า นะกลัวเขาจะคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาเวลา นะการทำงานนะฮะมาถ่ายคลิปนะฮะก็ ไม่ได้บอกใครนะฮะ มีแค่นะเพื่อนสนิทกับคนในครอบครัวนะโอ้โหนี่นะฮะสรุปแล้วอร่อยนะฮะทุกคน <laughs>
วันนี้พี่เสือมีภารกิจนะฮะในช่วงเย็นนะครับก็ จะขอลางานเขานะครับ ตอนนี้คือออกจากออฟฟิศบ่ายสองนะทุกคน นะเดี๋ยวก็คอยดูนะฮะว่าตอนเย็นพี่เสือจะไปทำอะไรนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ กำลังจะเดินไป ขึ้นเรือนะฮะ ที่ท่าเรือตรง คลองแสนแสบนะฮะเขาเรียกว่าท่าวิทยุนะฮะ กลับไปที่บางกะปิก่อนนะครับ
มาแล้วมาแล้วนะ เรือโดยสารนะครับ ถ้าเป็นลำใหญ่เนี่ยจะวิ่งจาก ประตูน้ำนะนะครับถ้าเป็นลำเล็กนะฮะก็จะวิ่งตรงนะจากผ่านฟ้ามานะครับ อันนี้น่าจะเป็นลำใหญ่นะฮะ เทียบท่าถนนวิทยุ กลับบางกะปินะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะขอบคุณสำหรับการดูโฆษณาให้กำลังใจแล้วก็ดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับอย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ TP Skin TP Coffee ซีบัคทอพัสเบต้ากลูแคน ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก สวัสดีครับ